แพนจะทำ random นะคะ ไปดูกันว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ กด 5 ปุ่มให้แพนหน่อยนะ ข้างขวานั่นน่ะนะคะก็เป็นค่าครูไป แล้วไปดูกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่เนี่ยนะ The Moon ไม่ชัดเจนไม่รู้เลยว่าคิดแล้วรู้สึกยังไง จนคุณมีความรู้สึกว่าคุณ ขอกลับไปมีความสุขแบบเดิมดีกว่า ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าเขาคิดแบบไหน จะรักก็ไม่พูด จะเกลียดก็ไม่ใช่ แต่จริงๆแล้วคืออะไร คุณรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันจะต้องได้รับจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย คือหนึ่งถ้าไม่รักก็คืออกหักแน่นอน แล้วสองคือถ้ารักรักแล้วทำไมไม่ทำงานในความสัมพันธ์แล้วคืออะไรอ่ะ ก็คือเขาคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะแล้วก็คิดมาก แล้วต้องบอกได้เลยนะว่าโชคชะตานำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกัน ให้มาเจอกันเพื่ออะไรเนี่ยฮะ และคุณมีความรู้สึกว่าถ้ามาเจอแล้วทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลใจรู้สึกไม่สบายใจแบบนี้ไม่ขอเจอได้ไหมช่วยไม่ได้ แต่ยังไงก็คงต้องเจอ เพราะ10ถ้วยบอกได้เลยว่าเขาไม่ใช่เพียงแต่รู้สึก ว่าเขาชอบหรือรักคุณเท่านั้นนะ เนี่ยไพ่ Two of Cups คุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันด้วย และสิ่งที่หนักไปกว่านั้น ก็คือเขาไม่เพียงแต่รักคุณ แต่เขารู้สึกว่าไง เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่แล้วก็จะต้องมีคนอยู่เคียงข้าง นั่นเท่ากับว่า เขามีความรู้สึก เกินคำว่ารัก แต่เขาอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณนี่ไงไพ่ Judgment ก็คือการร้องขอคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล เพื่ออะไรเพื่ออยากที่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณไง นี่ไง ไพ่ The World แล้วก็ไพ่ Two of Cups เนี่ยก็คือใช้ชีวิตอยู่กันแบบคนรัก ซึ่งมันมากกว่าคำว่ารักก็คือการที่เขาคิดว่าคุณคือคนที่เขาอยากที่จะฝากผีฝากไข้ไว้กับคุณอ้าวทำไมกลายเป็นแบบนั้น เพราะคุณเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็อยู่ในชีวิตเขามาโดยตลอด ไม่มีใครเคยดีกับเขาเท่ากับคุณใช่ แต่คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่เคยดีกับคุณเลย มีแต่ให้แต่ความทุกข์ความไม่สบายใจความกังวลใจ ความสับสนความวุ่นวายไก่แค่การที่เดินมาบอกชัดๆว่ารักหรือไม่รักก็ไม่พูด ได้แต่นั่งดูขันอยู่อย่างเงี้ยส่องความรู้สึกอยู่แบบเนี้ยต่างคนต่างส่องอยู่แบบเนี้ยเพราะจริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณแบบคนรักอย่างแน่นอน เกิดขึ้นจากความคิดการตัดสินใจอยู่ในใจของเขาแน่นอนที่สุด คุณเป็นมากกว่ารักเพราะเขา